สวัสดีครับ จะทำการวัด สวิตช์พัดลมครับ โตชิบ้ารุ่น สิบสอง นิ้วนะครับ รุ่น อี แอล ดับเบิล เอ่อ รุ่น อี แอล แปดห้าแปดสี่ ครับ ปรับไปย่านคูณหนึ่ง แล้วก็ทำการ zero โอห์มให้ได้ศูนย์โอห์มครับ สายไฟ เอ ซี นะครับ จะเข้ามานะครับ มีสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเข้าสวิตช์นะครับ เข้าสวิตช์ทั้งสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเข้าสวิตช์ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาผ่านฟิวส์นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะ ก็จะมาพักสายไว้ที่สวิตช์ครับ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับสวิตช์ใดๆนะครับ แค่พักสายเฉยๆ ส่วนสายสีขาวนี่มันจะจ้ำออกเป็นสายสีขาวครับ สายสีขาวก็คือสายประจำตัวของพัดลมโตชิบ้าครับ สายสีขาวนี่จะวิ่งเข้าไปที่มอเตอร์หลัก เอ่อ จะวิ่งเข้าไปที่ขด run นะครับ หรือขดมอเตอร์หลักตรงๆครับ มีสองเส้นนะครับ สายไฟ เอ ซี เข้ามาสองที่ตรงนี้นะครับ สายสีขาวนี่จะไปที่ขด run หรือขดมอเตอร์หลักตรงๆครับ สายไฟ เอ ซี ก็จะผ่านฟิวส์ครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ครับ แล้วก็จะเข้าสวิตช์ เบอร์หนึ่งครับ สีดำ เบอร์สองสีน้ำเงิน เบอร์สามสีแดง อันนี้ก็คือเบอร์ศูนย์ครับ เบอร์ศูนย์จะกดไม่ล็อกครับ กดเพื่อปลดล็อกนะครับ กดล็อกสวิตช์ครับ สายสีดำคือเมื่อกดสวิตช์เบอร์หนึ่งครับ มันจะมีเดือยยื่นออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะทำการจับไว้ที่สาย เอ ซี เป็นหลักนะครับ มันจะผ่านฟิวส์มานะครับ แล้วก็ ผ่านสวิตช์ ได้ หนึ่งจุด สี่ โอห์มครับ หนึ่งจุดสี่ โอห์มครับ แต่ถ้าวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ จะได้โอห์มที่สูงกว่าความเป็นจริงครับ เนื่องจากหน้าสัมผัสไม่แน่นปั๊บเนี่ยก็จะเกิด โอห์มที่คลาดเคลื่อนได้เลยนะครับสำหรับมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ถ้าใช้มิเตอร์เข็มวัดจะแน่นอนกว่าครับ หลังกดสวิตช์เบอร์สองครับ แล้วก็วัดที่สายสีน้ำเงินครับ สายสีน้ำเงินได้ หนึ่งจุดหก โอห์มครับ ได้ หนึ่งจุดหก โอห์มนะครับ สวิตช์ที่ดีควรจะมี ศูนย์ โอห์มครับ แต่ได้โอห์มขนาดนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะใช้ได้ใช้งานจริงและยังใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ กดสวิตช์เบอร์สาม เบอร์สามก็จะมีเดือยยืดออกมาครับ จากนั้นก็วัดที่สายสีแดงครับ สายสีแดง สายสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าวัดด้วยดิจิตอลจะได้ประมาณ แปด โอห์มกว่าแล้ว แปดจุดแปด โอห์มเลยนะครับ แต่ถ้าใช้มิเตอร์เข็มวัดจะได้ หนึ่งจุดหก โอห์มเท่านั้นเองครับ สำหรับ การวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ถ้าหน้าสัมผัสไม่แน่นสนิทจริงๆนะครับ อาจจะเกิดโอห์มที่สูงกว่าความเป็นจริงได้ครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ สวิตช์ดีครับ ระดับนี้ถือว่าผ่านครับ แต่ของดีควรจะมีศูนย์โอห์มครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ